อ้าวเฮ้ย แล้ว
โอ้ยจอดรถอยู่เฉยๆแท้ๆจะมีคนมาชนอีกเหรอวะเนี่ยนี่มันวันอะไรเนี่ยฮะ เฮ้ย
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ พี่ชายสุดหล่อพี่สาวสุดสวยคือผมไม่ได้ตั้งใจอะครับ
นี่รถฉันจอดอยู่เฉยๆนะแกยังมีหน้ามาขับชนอีกเหรอฮะตอนขับรถเนี่ยได้มองทางไหมแหกตาดูบ้างไหม
มองครับผมแหกตาแล้วด้วยนะครับแต่เผอิญว่าผมตาตีก็เลย มองไม่ค่อยชัดนะครับ
แกรู้ไหมว่ารถคันนี้ฉันเพิ่งถอยมาใหม่แล้วก็เพิ่งให้หลวงปู่เนี่ยเจิมให้ด้วย สงสัยคงต้องเปลี่ยนวัดใหม่แล้วมั้ง
ใจเย็นก่อนที่รัก ที่รักไปพักในรถดีกว่านะเดี๋ยวตรงนี้พี่เคลียร์เอง
ฝากด้วยนะคะไม่ต้องมายอมมันเด็ดขาด
ได้จ้ะที่รักพี่จัดการให้นะ นี่ มึงก็เกินไปจริงๆขับจักรยานอะไรของมึงเนี่ยฮะมึงรีบไปไหนเนี่ยรีบไม่มาตั้งแต่เมื่อวานวะฮะรีบไปขี้หรือไงขี้จะแตกเหรอ
อ๋อ เปล่าครับไม่ใช่ครับพี่ชาย ว่าแต่ถ้าเอารถไปซ่อมเนี่ย ต้องใช้ค่าเสียหายเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมรับผิดชอบเองนะครับ
ชดใช้ให้เหรอสภาพอย่างมึงเนี่ยมีปัญญาหรือเปล่าเหอะฮะ นี่ ผมต้องดุหน่อยครับ คุณก็เห็นแล้วนี่ว่าเมียผมเป็นคนยังไงอ่ะ ผมดูแล้วจริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้ตั้งใจชนอะไรหรอกครับแล้วแถมรถคันนี้ก็มีประกันด้วยไม่เป็นไรหรอก แต่ก็ช่างเถอะ เอางี้ครับ เนี่ยเงินเนี่ยเดี๋ยวคุณรับไว้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดตอนเมียผมออกมาเนี่ยคุณก็บอกว่าเป็นค่าเสียหายของ เรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ คุณรับไว้นะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ชายพี่ชายนี่ หน้าตาดีแล้วแถมจิตใจดีอีกนะครับเป็นคนดีจริงๆเลย
ที่รักพี่เคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วที่รักออกมาดูได้เลย นี่นะต่อไปขับรถระวังหน่อยนะ แม่หน้าตาก็ดี รีบไปไหน
พี่สาวคนสวยครับ ผมต้องขอโทษอีกครั้งนะครับ ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทั้งเนื้อทั้งตัวผมก็มีอยู่แค่1,000อะครับ ยังไงก็ รับไว้เถอะนะครับ
อ๋อรับไว้สิที่รักรับเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณเก็บไว้เถอะนะคะ เนี่ยเงินเขาก็ไม่ค่อยมีอ่ะแต่ก็ยังยืดอกมารับผิดชอบอีกอ่ะฉันไม่เอาเรื่องแล้วก็ได้ค่ะ
อ้าว ไม่รับอ่ะที่รัก
คือว่าคนเรามันก็ผิดพลาดกันได้นะที่รักอย่างน้อยรถเราก็ยังมีประกันชั้นหนึ่งนะรอยก็แค่นิดเดียวเอง ก็บอกว่าไม่ต้องเอาไง พี่เอาเงินไปทำแผลเถอะนะคะ
ครับครับครับ ขอบคุณมากนะพี่ชายพี่ชายใจดีจริงๆเลย
โอ้ยก็บอกว่าไม่ต้องเอาไอ้จมูกโต นี่เขายอมรับผิดแล้ว